วันนี้เราจะมาสังหารอเล็กซ่คสเทลนะครับซึ่งเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในคารืหาดใหญ่แห่งนี้นะครับ r i g t แล้วเรา็ว้องมาเก็บข้อมูลาบางอย่างนะครับเวลาจัดการแล้ว47เต็มตัวให้ดีโอเคครับผมเราต้องไปแอบก่อนนะนี่คารืหาดใหญ่เบลเลอร์เลยนะครับ มผมเป็นนักสืบครับผมจะเข้ามาสืาบสวนคดีฆาตกรรมในคฤหาสนาแห่งนี้ผมไ,มได้ติดต่อกับคุณมาดามอาไว้นะฮะโอเคเลยนะ That is Phineas Whitmer นี่คือคุณฟินเสวิตเมอร์เป็นคนที่เป็นนักสืบดังเลยนะได้รับคดีจากคุณมาดามนคิดว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างนะเราไปตามดูซิว่า47มีอะไรเอาล่ะครับผมาจะต้องทาตามภารกิจนี้นะแต่ก่อนนี้เลเราต้องปลอมตัวเป็นนักสืบก่อนนะผมจะโยนเหรียญไปนะโยนเหรียญล่อนะไม่นะ ลากศพมาครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแม่จำไม่ได้เลยสินะแม่คุณคุณแม่บ้านคุณจำนาผมไม่ได้สินะโอ้คุณวิทเมอร์โ,ครโชคดีมากที่ได้เจอคุณเอาละ่ะตามฉันมาฉันคิดว่าเออที่นี่มันอันตรายนะแต่วมีบางอย่างปแปลกแปลกนะ หมอมีคนตายนะครับคุณแซครีตายนะฮะแล้วก็ยูดีตายขึ้นมาเฉยเลยซึ่งอันตรายมากๆเลยเาจะเขาจะตรวจสอบนะครับผมทิ้งปืนก่อนเลยตรวจสอบเลยทิ้งปืนกันหน้าบ้านนี่แหละไม่มีใครเห็นนะ ขอเวลาสักครู่นะท่าน All thank right sir good job you โอเคเชิญครับโอเคโอ้โหคาลิคาสวยงามมากเลยนะฮะ Mr. Whitmer coming for short notice thank such on you คุณวิทเมอร์ขอบคุณที่เข้ามาในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้นะมีเหตุการณ์แปลกๆแต่ฉันต้องการให้คุณเนี่ยช่วยแก้ปัญหาหน่อยนะสืบคดีให้หน่อย Results and discretion are my specialtyVery well มันเป็นเงาขคงมอยู่แล้วะครับดีมากงั้นคุณไปดูที่สุดทีก่อนเลยกันนะครัตรวดูให้รอบๆเขาหรือหาได้รับการผมติ่คุณ o ี่้านผมจะช่วยคุณทุกเรื่องเลยที่คุณต้องการจะผมเข้าใจว่าคุณมาจากที่ลอนดอนนะนะคุณจะพักผ่อนก่อนไหมหรือว่าจะเริ่มทำคดีเลยอ้าว ก่อนทำพอดีตอนนี้ออฟไลน์ไปแล้วครับให้คุณไปที่ให้เราเริ่มกันเลยดีกว่างั้นตามนั้นครับตามผมมาอ่าเราจะได้เข้าไปเสิร์ฟคดีนะครับตอนนี้ตอนนี้กูตอนนี้กลายเป็นนักสืบเฉยเลยนะผมแม่จะพูดตรงนะ้ว่าอะของมันมีบางอย่างที่ปิดแปลกที่นี่ คล้ายๆกับการตายของเธอเลยมันมีงานที่จะต้องทำขึ้นใหม่ในพรุ่งนี้นะก็คืองานรอบการเสียชีวิตของแม่ของเขาแล้วอยู่ดีนก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาฉันอยากจะแนะนำคุณเลยนะแต่ว่ามั่มีเรื่องปัญหาบาดหมางในครอบครัวนี้ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ ฉันก็คิดว่าเธอน่าจะตายถ้าฉันไปก่อนอื่นจะเข้าไปในห้องคือคดีเนี่ยคุณแซกรีเก็เป็นน้องชายของนั่นนะเขาได้พบกับศพคนที่ตายไปเมืม่อคืนนี้ แล้วก็มีเอกสารที่บอกว่าเขาเนี่ยฆ่าตัวตายด้วยอย่างไรก็ตามยังมีคนที่น่าสงสัยอยู่สี่คนที่คิดว่าจะเอาพระชีวิตเขาไปผมจใข้อมูลคุณอีกทีนึ่งไก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่เข้าไปในห้องแล้วนะนี่คือห้องของซากริที่เสียชีวิตนั่นเองห้องที่ถูกปิดตายแล้วก็ถูกฆ่างั้นเหรอปริศนานี่มันน่าสงสัยนั้น47 เรใช้กล้องครับช่วยให้ทีมเราได้เห็นลองใช้กล้องตรวจสอบดูสิ47เสียชีวิตด้วยน้ำยาพิษนี่ไดูเหมอนมันจะติดเชื้อกันตอนช่วง10โมงนน่าจะเป็นยาพิษคุณน่าจะรู้ดีนะ แซคกรี่กำลังตามหาซื้อรองเท้าใหม่มันไม่ใช่สิ่งที่คนที่จะฆ่าตัวตายทำเลยนะ <Zach ary S 2> มีแซคกรีเขียนในเอกสารฆ่าตัวตายไว้ด้วยนะเป็นมือลายเซ็นนะยังไงลองดูหลักฐานอื่นๆแล้วก็ตรวจสอบลายนิ้วมือดูสิมีประตูลับด้วเหรอ ทางลับนี่หมือนก็อธิบายได้เลยว่าเข้ามาได้ยังไงนี่ก็เป็นเหตุผลเดียวที่คุณสามารถรู้ได้เลยว่าเขาเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไงนะอ๋อมันมีทางลับอยู่นี่เองนะครับมีรูปของฉันด้วยนะห้องนี้ค e a r นะแสดงว่ามีคนคน n e 4น ฉันคิดว่าเธอเน่ยน่าจะรู้เหตุการณ์ทั้งหมดในห้องเฮียลี่แล้วนะลองไปหาพ่อบ้านดูสิมิสเตอร์เฟอร์นส์บีผมทำภารกิจในการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วคุณแซครีนน่าจะตายประมาณสิบประมาณสี่ทุ่มนะโอ้ยังงั้นเหรอตอนนั้นผมเวลาทำงานอยู่มานำคาราก็อยู่ห้องรักษาความปลอดภัยตั้งแต่เช้าแล้วก็ฉันเนี่ย And ask, before you มีเหตุผลเดียวคือฉันไม่ได้ทำและก็ไม่มีเหตุผลด้วยฉันทำงานอยู่ในห้องขเดียวตอนนี้เขาตายนี่เป็นข้อมูลที่ผมดเตรียไมไว้คุณนี่เป็นคนที่น่าสงสัยที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนทำยังไงคุณลองตามหาเขาดูแล้วก็มาเจอผมทีหนึ่งตอนที่พร้อมแล้วผมจะพาคุณไปหาคุณมาดามไปโอเคงั้นผมได้หลักฐานเพิ่มเติมตมาแล้วนะครับจาก พ่อพ่านนะครับที่ตอนนี้พ่อ <47. S 1> พอ่านกำลังจะให้เราไปตามหาคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับอ่าก็จะมีเจอร์รี่เอ็ดเวิร์ดแล้วก็จะมีแพทริกนะแล้วก็คุณพ่อบ้านไม่คุณพ่อบ้านไม่น่าจะใช่นะครับตอนนี้ก็มีคนต้องสงสัยที่แพทริกนะเป็นลูกของเอมม่านะครับมีเอมม่าเองด้วยนะเอมม่านี่มีรีเบคก้านะครับมีเอ็ดเวิร์ดมี เราใครกันหละเป็นฆาตกรนี่ก็เป็นการงนายที่ได้รองตามหาคนที่เป็นคี่ต้องสงสัยแต่ก่อนอื่นนายต้องไปตามหาห้องก่อนคุณเกรกอรี g คุณทำอะไรเมื่อคืนกันเหรอโอ้คุณกำลังจะมาสืบคดีผมสินะคุณนักสืบ มไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วผมก็อยู่กับแซคอรีสะพักหนึ่งแล้วก็เขาก็ปวดหัวขึ้นมาเขาต้จะตายเพราะอย่างนั้นแลนะแซคอรียังมีชีวิตอยู่ตอนที่ผมยังอยู่ยนะะผมก็ออกไปข้างนอกแล้วกลับมาทีตรงท้องนี่คืน

คุณเอมมาไม่ทำอะไรเมื่อคืนนะฉันไม่ใช่คนที่ต้องสงสัยสมัยฉันต้องถามทุกคนนะโอ้ฉันอยู่ทั้งคืนกับครอบครัวนะแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วทำอย่างนั้นเอ๊ะทำไมทำไมตาเอียงๆน่แน่ตัวเองแล้วก็ตื่นขึ้นมามงกเหรอแล้วคุณเจอแครีดรู้สึกไงเขารู้สึกว่า How do you have a meaningful conversation with a man who cares about plants? In my opinion, Alexa bears some responsibility for how this ended. She supported his self-limiting behavior by letting him live here. Anything else you want to know? Have you noticed anything else out of the ordinary? Nothing special comes to mind. Except perhaps I did get a feeling that Zachary was depressed, not just us. I suppose he realized that he had no one with Alexa gone. So Even Alexa must feel the pangs of guilt over that one, letting him believe she was dead. And again, guilt isn't her strong suit. Anything else you'd like to tell me? Nothing really. I'm just enjoying the show. Our perfect mother obviously fucked up, didn't she? แกปลความตายนะว่า,า,าม,มันจะมีความต่าง,างกันนะเมื่อกี้เราเขาไม่มีมองหน้าเรานะเราจะไปตามหารีเบก้าต่อน,นะแต่ผมเอาจริงๆผมว่าเอมมาก็มีความาน่่สงสาเมกัเราดูคนนี้แทนีเบก้าคุณช่วยอธิบายหน่อยว่าเมื่อคืนคุณทำอะไรมา นเคอ c รพวกนี้มันมีงานสำคัญที่ต้องจัดนะแพทริกเกรกอรี s ันหายไปกินข้าวตอนเมื่อคืนหายไปกินข้าวตอนเมื่อคืนผ i n รู้ไหมก็ว่า e ะมีเ n ็ a ส t ง e น o ี o เอ็ด Edward ก็จะไปเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าให้รอดื่มกันก่อนตอนประมาณคิดดกันนะ I had a conference call with my New York office at nine, so I spent three hours on my laptop in my room. She she, about she was making lists for changes needing to be done once she gets Quite the shock she had when Mother arrived during breakfast. Is there anything else you want to ask me? Tell me about Zachary. Did he act strange? You know, now you mm -hmm. know now you it's it's like friend, right? he was a lot more chatty than usual. He, he was talking about my connection with publishing business. I a friend of his is writing a book, is. Writing a book which, which strikes me as very peculiar. I didn't think he had any friends. Is that everything, Mr. Whitmer? Anything else you feel like mentioning? I, I may be wrong, but I saw Mr. Ferns and him early this afternoon. คุณพอ่อมาหาเนี่ยนะดูเหมือนเขาแปลกๆเมื่อเช้ชาด้วยนะน่าจะไม่มีอะไรหรอกและอย่างนึ่งก็คือยังไงก็อย่าไปถามอะอไรเอ็ดเวิร์ดเยอะนะเขาค่อนข้างที่จะลำบากใจรีเบคก้าน่าจะไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมต้องไปเช็คก่อนว่าห้องเขานี่เขาทำงานจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่า เขาบอกเขาอยู่ในห้องเนี่ยทั้งคืนเลยที่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย secretary ตายแต่สี่ทุ่มนะ.เขาเป็นแมนของคาร์ลาสดู. Rebecca, yes. She's insisting that one. She kept asking all kinds of questions. Who had the other one? I gave it to her. That sort of thing. You did make sure she didn't see you give the other one to the butler. Of course. Okay. Exactly. She holds the other one. I want her to have the file on Arthur Edwards if I die. You're not fearful she will be in trouble if she knows. She will start digging when she realizes things don't add up. Inevitably getting her in trouble. I grew... and she knew she's Alexa, who she's up against. She's clever and resourceful. And who knows? Maybe she'll be able to hit him where it hurts. But but I don't want her, get involved oh, her. Not not to get involved in <laughs> Hopefully, she'll never have to get involved at all. Sir, you should go back the way you came. Oh, okay. You might get into trouble. Just relax. You'll be on your way in a sec. a Okay, let's go, sir. Thank you. Okay, sir. <mí toys> On <Panlon aún> top <are> <treats> okay. <TV> kind of things, Elaine. Sure am, Mr. Fernsby. Coming along just fine. I trust Patrick is not interfering. Can you tell me where you were yesterday evening? need everything ready for tomorrow. Shit! Mr. Patrick, he ratted me out. Just leave it at talking, Elaine. Mr. Patrick, how things are done here. Elaine, fine, thanks for checking in. give us some privacy. Don't tell mother. Okay, She's really tense these days, and the last thing I need is more hassle. I took that pretty blonde, um, Rosie, uh, for an evening stroll. I mean, how the fuck am I expected to cope for an entire weekend in this shithole? I'm bored out of my mind. So is that it? <laughs> what, is it? What, is it? what did you think of you Zachary? Creepy as hell. No you're ambition. Like Imagine deciding to, to live in a museum. The museum. คิดได้ยังไงให้มาทำให้มาอยู่ที variety, be be ่เหมือนกับพิพิธภัณฑ์แบบนี like ้ถึงจะรู้ว like ่าพ่อกับให้เขาจะมีความคล้ายๆกันแต่เขาก็ยอมแพ้ทุกอย่างมันบ้าอะไรกันเนี่ยแม่ก็เชื่อเลยว่าจะแต่งงานกับไอ้คนนี้ได้ยังไงมีอะไรต้องการอีกไหมในนี่มันยังเด็กอยู่เลยนะไม่น่าแปลกใจเลย มีอะไรที่น่าผิดแปลกไปหรือเปล่าฉันคิดว่าแซครีจะเป็นคนที่ใหญ่่สุดในนี้ไม่ได้ว่าคุณเฟิร์สบียคุณพ่อบ้านเนี่ยผมไม่ชอบเขาใครจะไปชอบล่ะโอ้โหแสดงว่านี่ก็คือไม่สนโลกนี่ก็คือไ a ่สนโ แสดงว่าไอ้นี่มันดูดูดูแล้วเนี่ยันน่าจะไม่ค่อยสนใจโลกเท่าไหร่ครับนี่ผมเข้ามาในห้องดูข้อมูลแล้วนะแต่ว่าผมต้องเคลียร์ก่อนนะุอ้โอเค,อเคลงไปต่อยเดี๋ยวาลากโซไปก่อนเราต้องสืบข้อมูลนะในห้องนี้ขอสืบข้อมูลก่อน This all confirms that Arthur Edwards stole everything from Madame Carlyle. Perhaps letter you know. should let her know how bad it is, 47. There's a เราเข้ามาอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วนะครับเราเข้ามาดูห้องของริเบกาครับเรามาดูซิว่าเธอนั้นจะเก็บความลับไ้หรือเปล่านะ Now this is interesting forty seven. A letter from Emma's mother stating that Emma is the illegitimate child of Alexa's late older brother Montgomery. And listen to this. She claims to have witnessed Alexa and Zachary murder him. The plot thickens. Professor <laughs> M Can you tell me คุณผ e ้พิสูจน์เอ็ดเวิร์ดผมช่วยบอกอะไรบางอย่างว่าคืนนี้เกิดอะไรขึ้นโอ้ได้สิมาชงแกงมาเลยกับธุรกิจที่ทำกับคุณแซครีผมมาอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้แล้วก็ใช้เวลาคืนนี้อยู่ที่นี่ครับแล้วคุณพี่ชายก็พาจะพาผมไปที่ไหนกับตัวหนึ่งนะผมเข้าใจว่าเกิดเหตุการณ์แย่ๆกันในคืนนี้เราที่แย่มาก

I have a speech to write. Did you notice anything else out of the ordinary? You mean apart from the fact that we came here to bury our mother and she shows up alive and kicking? Zachary found dead in his bed this morning, or perhaps that the planned funeral is still taking place and I have to do the eulogy. yeah we got feel like too. Emma, all the time, but she just makes me so angry. Now, Emma Emma girl. Girl. So Rosie, tell me what you did last night. would you bother? You I I spent the evening with Patrick. Patrick. We met after dinner go at well. in the morning. Oh. He said he needed someone with oh. to talk to. แล้วเขาก็มาคุยกับฉันเขาดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่อยู่ในรอบโลกตัวเองเลยนะแล้วก็ไม่สนใจเธอแล้วนะพระชิกเนี่ยนอนแสดงนอนนั่นแหละข้ามคืนแสดงว่าไม่ใช่นะครับเขาคนที่เนื่อซื่อบื้อนะ Any strangers in the house? No, no, we saw no one outside. Except Patrick's mother, Emma. We were sitting on the bench behind the green talking when she came out and we had to hide. You won't tell her about me and Patrick, will you? If she'd insist Madame Carlyle fire me, I'm sure of it. Too right she will. She's always going on about how things will change once she's in charge of Thornbridge Manor. แสดงว่าเป็นแค่คนเดียวนะครับคุณเอมมาเนี่ยเราได้คดีแล้วเ,เราเคลียร์คดีเร <'m> ียบร้อยคุณพ่อบ้านผมได้เวลา,าที่จะไปขายคดีเรียบร้อยแล้วนะนั่นตามผมมาครับโอเคเดี okay. ๋ยวเราจะได้ขึ้นไปรอจัดการสังหารโอเคเราเข้ามาในห้องที่จะรอคุณอเล็กซ่าแล้วนะ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนเจอเล็กซ่าต้องจัดการไอ้สองคนนี้ก่อนนะอันนี้มีพาสดุด้วยเหรออันนี้ปุ่มปุ่มฉุกเฉินแล้วเนี่ยนะมีมีคนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะเกือบไปละเกือบไม่เห็นนะเซฟก่อนเพื่อความชัวร์ hey, เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีเออต่อยสลบเดี๋ยวลากศพไปเก็บโอเคเล้คนหนึ่งมองวัก,กระปองน้ำ วิวสวยนะเนี่ย No need to panic ไม่มีอะไรครับนี่แน่กระป๋องม,มึนเลยเก็บศพด้วเวลาตีแล้วฮะเอเอไปลาศพมไปเก็บครับตอนนี้ พอเราเคลียร์คนในห้องหมดแล้วนะครับเราก็จะได้เวลาจัดการง่ายๆนะโอเคล่าโซไปเก็บครับอ่ะห้าแล้วเราเรา,เรานั่งรอตรงนี้เดี๋ยวเราไปนั่งรอครับตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยให้เขาค่อใ,ให้เขาปรอง จัดการเขาก่อนแล้วกันครับเราค่อยไปเปิดสวิตช์นั่งก่อนมาละอะ่ะคุณวิสเมอร์คุณได้ข้อกคำตอบว่ายังไงคุณนั่งก่อนเลยเอาเริ่มเลยผมคิดว่าผมคิดว่าคุณเอมมาเนี่ยคราเป็นคนจัดการพี่ชายคุณเธอเป็นลูกสาวในกฎหมายของฉัน who you, and you and two, years 46 years ago. Amazing. Amazing. You asked me to find out what happened to Zachary. Would you rather not know? No. No, go on. I found a letter from Emma's mother, Jane, who was the, the at the time of his death. Jane. She witnessed how you and Zachary pushed him off the balcony. She believed you did it to steal the Carlisle Empire from her and her unborn child. And she raised Emma to reclaim what she lost. Marry your heir, Gregory, get revenge, and secure the Carlisle Emma. for can Emma is the daughter of that local girl, Jane. She is. Well, the girl got it wrong. I didn't steal anything. ฉันไม่ได้ขโมยเลยทั้งนั้น,น,น,นเลยเะาราจจะเข้าใจผิดฉันแค่ปกป้องตระกูลของเราไม่ให้ถูกยึดไปจากคุณพ่องไงล่ะเอเมน่าจะใช้งานพิธีนี้ที่จะกลายเป็นผู้ที่ใหญ่สุดในห้องห้องนี้โดย,ยการป้ายความพิดให้คุณเขาใช้ยาพิษ จัดการใส่ที่เครื่องดื่มของสกครีและก็อ้อมไปที่ห้องลับและเปิดสวิตช์เข้าไปด้านไหนและก็ออกมาไอ้นงสารเลวนี่นอีกอย่างนึงก็คือน้ำยาพี่ต่อไปจะเป็นของคุณโอ้กหรอท่านต้องระวังให้ดีนะขอบคุณมากเลยยังไงก็คุณต้องการอะไรเงนเหรอ ผมต้องการผมต้องการฝฟายข้อมูลของคุณอาร์เธอร์เอดเวิร์ดนะนะเอดเวิร์แล้วคุณรู้ได้ไงออโอ้เขาใจแล้วคุณมาที่นี่เพื่อที่จะไม่ได้มาฆ่าฉันหรือไม่ได้มาฆ่ามาช่วยฉันหรอกนะแล้วฆ่าเราจไปรั c o ยา i ไป e y เนี่ยเดี๋ยวฉ m นให้ข้อมูลเอดเวิร์ดไปล h กัน ฉันคงไม่ต้องให้คุณมาจัดการเรื่องของเอ็มม่าอีกแล้วหรือว่าให้เห็นว่าเขาตายไม่แม,ม้จะไม่แล้วเดี๋ยวฉันจะหาวิธีของฉันเองแล้วกันนะอ่าเราเปิดสวิตไม่ต้องเปิดสวิตนะครับผมเปิดซื้อต้องมีพาสเวิร์ดอยู่ดีฮนะเราไม่รู้พาสเวิร์ดนะครับอ่านี่คือข้อมูลที่คุณต้องการเอาละ เอาให้เอ็ดเบิร์ดมาจัดการมันได้เลยนะยังไงฉันขอเวลาขอตัวละเราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับที่ำไม่ดีมากสี่สิบเจ็ดเราได้ข้อมูลเรียบร้อยได้เวลาจัดการเจ้ามาดามแล้วโอเคตีตีขอบคุณมากนะ ลากศพครับแล้วเราก็โโลงไปลาก,ก่อนวู้มิชชั่นคอมพลีทเวลด์ดัม47ทำได้ดี47คุณเออเอาเฮ้ยโอเคโล่อยความผิดให้นี่เรียบร้อยครับ ม,มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะได้เวลาเผ็ดแล้วครับโอเคเราหนีไว้ครับทำด้วยม,มอเตอร์ไซคันเดิมจนะ้าโอเคอยู่ปสะสใท้าย้ครับผมแปลผิดอะถูกขอภัยด้วยนะฮะไว้พบกันคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาผมสวัสดีครับ